ใช่ไหม
ต้องเอาไปเผื่อสูง เพราะว่าบางทีมันก็ต้องมีสูงบ้าง ต้องออกแบบเผื่อนะเพราะยังไงก็ขนมสูง ก็เขาบอกแล้วว่าบางทีมันสูง
มันไม่เหมือนเครื่องอ่ะถ้าเครื่องปั้นเครื่องทำตัวออกมามันจะมาตรฐานแต่ที่มือคนอ่ะบางครั้งมันมาก็ลูกเล็กบางครั้งมาก็ลูกใหญ่
เล็กๆใหญ่ๆ อืม
อย่างที่เราคัดนี่คือเราเอาลูกเล็กใส่นะเนี่ยที่เรางงๆที่ใส่แปะใส่ให้ดูเนี่ย
อืม อ๋อ อืม
หลายครั้งลูกเล็กนะแต่ถ้าหน่อยเอาเข้าเนี่ยเอาชุดเนี้ยเข้าเนี่ยคือเนี่ยลูกใหญ่มาอย่างเงี้ย
ไม่แต่ อ๋อ
มาเนี่ยค่ะ เนี่ยมันจะต้องสูงตลอด พื้นที่ตรงเนี้ยต้องสูงไม่ต้องสูงก็ไม่สูง
อืม ถ้าเกิดเราทำเหมือนกับมันเกิดคำว่าจิ๊กก็คือเหมือนกับร่องที่มันให้พนักงานเขาลองเพื่อปั้นให้มันได้ขนาดตามมาตรฐานนะเราก็จะควบคุมได้นะ
จึงบอกว่าเขาไม่เผื่อมาไง
เวลา
ควบคุมได้ไหม ควบคุมได้แค่ สำหรับที่อื่นเขาอาจจะควบคุมได้แต่สำหรับที่นี่คือมันได้แต่มันไม่นาน
อืม
เพราะ ที่เราอะ เปิดโอกาสให้พนักงานทำยอดคือหนึ่งสร้างรายได้ให้ตัวเอง
อ๋อ
ความขยันก็จะเกิด
ความเร็ว
ความโลภคือความโลภขึ้นมาว่ามันผู้ทำอยากได้เยอะ
ดูดิ ความโลภมาแล้ว
ไม่ได้สนใจว่า มันจะตัวขนมจะส่งไม่ส่งแต่ความเยอะ
เอาจำนวนไว้ก่อน
เอาจำนวนไว้ก่อน